ครัวอ๋อยเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ย เราจะได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือกากหมูนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำกากหมูยังไงเนี่ยให้เหลืองกรอบนะคะ พอทำกากหมูเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะนำกากหมูที่ได้เนี่ยไปทำเมนูอื่นนะคะ แต่จะเป็นเมนูอะไรเนี่ยขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่ขอบอกว่าแซ่บแน่นอนค่ะ อ๋อยจะใช้มันหมูแข็งนะคะ หั่นเต๋านะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เติมเกลือลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เกลือกับมันหมูเนี่ยเข้ากันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะนำไปเจียวเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เอากากหมูลงเลยค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมต้องเติมน้ำลงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ การที่เราเติมน้ำลงไปเนี่ยนะคะ มันจะช่วยให้น้ำมันเนี่ยร้อนขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำมันที่ได้เนี่ยจะได้ปริมาณที่เยอะนะคะ ที่สำคัญเนี่ยกากหมูเวลาทอดออกมาแล้วเนี่ยจะเหลืองกรอบน่าทานมากค่ะ หลังจากนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสังเกตนะคะ พอน้ำมันออกมาเยอะขึ้นเนี่ย ฟองก็จะเยอะขึ้นตามนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชมก็ตั้งไปอย่างเงี้ย แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันเนี่ยจะออกมาจนหมดนะคะ น้ำมันออกมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฟองก็ท่วมกากหมูทำให้มองไม่เห็นข้างล่างเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฟองตรงนี้มันจะหายไปเองนะคะ แล้วก็น้ำมันก็จะนิ่งลง ถ้าเกิดกากหมูเราเนี่ยรีดน้ำมันออกมาหมดแล้วนะคะ ช่วงที่น้ำมันเป็นฟองอย่างเงี้ย คุณผู้ชมสามารถพักได้เป็นบางช่วงนะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคนตลอดเวลาค่ะ ฟองอ่อยลดลงแล้วเห็นไหมคะ แสดงว่ามันหมูเนี่ยเริ่มจะแห้งแล้วค่ะ น้ำมันนิ่งอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องคนตลอดเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าสีของกากหมูเนี่ยจะได้สม่ำเสมอกันนะคะ ทีนี้ก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกากหมูเราเนี่ยมีสีเหลืองทองแล้วก็กรอบเลยนะคะ เริ่มกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้พอเวลาคนกระทะเนี่ยมันแบบว่าเสียงดังกุ๊ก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 กระทบกระทะค่ะ หอมหอมค่ะ ตอนนี้จริงๆกากหมูเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแค่เอาโรยข้าวนะคะ บีบมะนาวลงไปโรยพริกน้ำปลาเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ก็อร่อยแล้วเนาะ ได้ที่แล้วค่ะเห็นไหมคะสีเหลืองทองเลยแค่นี้พอแล้วนะคะ
ประมาณนี้ค่ะพอได้เลย
ปิดไฟได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายก็จะกรองเอากากหมูแล้วก็น้ำมันแยกออกจากกันนะคะ
ทิ้งไว้ข้างนอกสักพักเห็นไหมคะ สีเข้มขึ้นเลย และนี่น้ำมันหมูได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำมันหมูโหเพียบเลย เอาไปทำผัดผักเนี่ยโอ้โหอร่อยมาก หอมชื่นใจ ยิ่งผัดกับกระทะเหล็กนะคะ เป็นอะไรที่แบบอร่อยมาก นี่ให้ดูความกรอบฟังเสียง กรอบมาก แอบชิมอร่อยมาก นี่ถ้ามันมีเศษเนื้อติดอย่างนี้นะอร่อยอร่อย
หวังว่าเทคนิคที่อ๋อยนำมาฝากเนี่ยคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วย อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ